สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับวันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะฮะเมนูนี้ก็คือเมนูไก่ทอดตลาดนัดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับสามารถนำเอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยต้องขายดีแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเราจะไปเริ่มกันเลยครับวันนี้นะครับผมจะใช้ชิ้นส่วนไก่นะครับประมาณสี่ชิ้นส่วนนะอันดับแรกนะครับก็จะมีนะมีปีกไก่บนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ปีกไก่บนนะครับ นำเทเลยนะครับแล้วก็ตีนไก่ครับ แล้วก็คอไก่ครับ เครื่องในนะครับแบบนี้นะครับ ใส่รวมกันเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับเราจะล้างเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนไก่ครับมันจะคาวนะ เราจะล้างด้วยน้ำเกลือนะครับเพื่อนๆ ใช้เป็นเกลือแกงป่นทั่วไปนะครับจะช่วยได้นะครับทำให้ดับคาวไก่ ทีนี้นะครับเราก็แช่ทิ้งไว้นะครับสักประมาณห้านาทีนะครับหลังจากแช่ทิ้งไว้นะครับห้านาทีแล้วนะครับทีนี้เราก็นำน้ำเปล่านะครับเทออกครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำความสะอาดตัวเครื่องในกันนะครับตัวเครื่องในสังเกตว่ามันจะมีไขมันอยู่เห็นไหมไขมันตรงนี้นะครับเราก็ใช้มีดนะครับ แซะเลาะนะฮะเอาไขมันมันออกก่อนนะครับ นี่นะครับพอเราเอาไขมันตรงเครื่องในออกเสร็จนะครับก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะ ก็จะไม่มีไขมันแล้วนะครับทีนี้นะครับเราจะมาล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะครับ พอล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปเริ่มหมักกันเลยนะครับนำกระเทียมนะครับ เราจะมาตำให้มันละเอียดเลยนะครับ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำกระเทียมนะครับ นำมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เลยนะครับ เมื่อกี้นะครับผมลืมตำพริกไทยขาวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมตำพริกไทยขาวไปด้วยนะครับมันจะทำให้ตัวส่วนผสมนะครับมันจะมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยรสดีครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือแกงป่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนวดทั้งหมดให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับเพื่อนๆ สูตรนี้นะครับเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเราจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับหรือว่าเราจะไม่ใส่ส่วนผสมตัวอื่นนะครับเราจะใส่แค่ตัวรสดีกับตัวเกลือนะครับ หลายสูตรนะครับเขาจะใส่น้ำตาลนะครับใส่น้ำมันหอยนะครับถ้าเราใส่แบบนั้นเนี่ยทำให้ไก่เนี่ยนะครับมีโอกาสที่มันจะไม่ค่อยกรอบได้สูงนะครับแต่ว่าท่านเพื่อนหมักแบบนี้นะครับใส่แค่สองตัวแค่นี้นะครับไก่เนี่ยตัวไก่เนี่ยตรงหนังมันแล้วก็แป้งเนี่ยจะมีความกรอบมากๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมานำแป้งทอดกรอบนะครับนำไปผสมเลยครับ ก็จะผสมแป้งข้าวเจ้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำน้ำเย็นจัดนะครับหรือว่าน้ำปูนใสก็ได้นะนำมาใส่นะครับน้ำเย็นจัดกับน้ำปูนใสเนี่ยทำให้ตัวแป้งเนี่ยจะมีความกรอบมากยิ่งขึ้นนะครับ และเราจะนวดทั้งหมดนะครับให้มันเข้ากันนะครับหลายคนถามว่าถ้าเราผสมแป้งแยกได้ไหมนะครับแล้วก็มาเทแบบนี้จริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้งคู่นะมันไม่ได้มีถูกมีผิดอะไรกันนะครับเพื่อนๆขอแค่ทุกคนเนี่ย ผสมให้มันเข้ากันแค่นั้นนะครับ แต่ว่าสูตรนี้นะครับเราจะหมักนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้เลยนะครับเหมือนตามเพื่อนๆเคยเห็นแม่ค้าตามตลาดนัดไหมครับที่เขานำไก่ไปทอดขายอ่ะแล้วเขาจะหมักใส่ถุงไว้อ่ะพร้อมกับแป้งเลยอ่ะเขาก็หมักแบบนี้แหละนะครับ บางคนจะไปชุบแป้งตอนจะทอดนะครับถ้าทำทานแบบนั้นนะทำได้นะแต่ว่าท่านเพื่อนทำขายแบบนั้นมันจะยุ่งยากนะครับแนะนำให้ทำแบบนี้ดีกว่า ถึงเวลาแล้วก็นำไปทอดแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายๆ หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับทีนี้นะครับผมจะนำไก่ไปหมักในตู้เย็นนะครับทิ้งไว้ประมาณขั้นต่ำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อนะครับหลังจากที่เราหมักทิ้งไว้ครบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วนะครับทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มทอดกันเลยนะในการทอดนะครับเพื่อนๆต้องใช้ไฟที่ค่อนข้างปานกลางนะอย่าใช้ไฟที่อ่อนไปนะครับแล้วก็อย่าใช้ไฟที่มันแรงไปนะถ้าแรงไปเนี่ยเดี๋ยวไก่มันจะสุกไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็ถ้าไฟมันอ่อนไปนะครับเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันนะครับในการใช้น้ำมันนะครับเพื่อนๆน้ำมันต้องท่วมนะ ถ้าจะทำขายน้ำมันต้องท่วมนะครับมันจะได้สุกทั่วถึงถึงกันนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับเพราะว่าจะมีฟองผุดๆออกมานะครับพอเดือดแล้วนะฮะเราก็นำไก่ลงไปทอดเลยครับ ในการทอดแหละครับเราจะทอดชิ้นส่วนอื่นก่อนนะครับแต่ว่าเราจะเหลือตัวเครื่องในไว้ทีหลังนะครับเพราะว่าตัวเครื่องในเนี่ยมันจะสุกง่ายนะ ถ้าเพื่อนๆทอดรวมกันไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมันจะแข็งแล้วก็แห้งนะครับ พอเรานำไก่ลงไปแล้วนะครับทีนี้นะครับเราอย่าเพิ่งคนหรือกวนไก่นะครับเพราะว่าถ้าเรากวนเนี่ยเดี๋ยวแป้งเนี่ยมันจะติดกันนะครับเราจะรอให้แป้งมันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับพอแป้งเริ่มเซ็ตตัวกันแล้วนะครับเราก็เอาตะหลิวนะครับมากวนไก่นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กวนเนี่ยเดี๋ยวตัวไก่ที่มันอยู่ล่างสุดอะครับเดี๋ยวมันจะติดกันนะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับเดี๋ยวสีมันจะไม่ทั่วถึงกันนะครับ แล้วเราก็จะทอดทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งนะตอนนี้นะครับไก่เนี่ยพอเราทอดมาสักพักแล้วนะครับสังเกตว่าตอนนี้สีเริ่มสวยแล้วนะเห็นไหม เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับสีทองกำลังดีเลยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้สุกเต็มที่นะเพื่อนๆเราจะทอดให้มัน เข้มมากกว่านี้นะครับให้มันสุกมากกว่านี้นะครับ และตอนนี้นะครับไก่ก็สุกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ สังเกตว่าตอนนี้นะครับสีกำลังสวยเลยเห็นไหมได้ที่แล้วนะครับเราจะมาตักขึ้นกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปพักเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่นะครับก็คือไก่ทอดที่ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยนะครับสังเกตว่าตอนนี้นะครับสีไก่สวยมากเห็นไหมแล้วก็แป้งนะครับเกาะ ทั่วไก่เลยนะครับถ้าใครชอบแป้งมากนะครับก็สามารถเพิ่มแป้งให้มากกว่านี้ได้นะครับเราจะมาเริ่มฉีกไก่กันเลยนะครับ นี่ข้างในสุกนะครับ ขาวสวยกำลังดีเลยครับเห็นไหมน่ากินไหมนี่นะครับแล้วก็ตัว คอไก่นะครับ หนังกรอบนะครับแห้งกำลังดีเลยเห็นไหมนี่ แล้วก็เครื่องในนะครับนี่ สุกกำลังดีนะครับไม่สุกมากนะครับ แล้วก็แป้งเนี่ยเกาะทั่วตัวเครื่องในเลยนะครับแล้วก็ตีนไก่ครับ น่ากินมากนะครับแป้ง ทั่วถึงนะครับ ไม่หนาไปนะครับแล้วก็ไม่บางไปนะ กำลังดีเลยนะครับก็ท่านเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ก็สามารถนำเอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยต้องขายดีแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ